สบายกันดีไหมจ๊ะ วันนี้เป็นวัน ศุกร์ ไม่ใช่วันทุกข์ <laughs> เพราะงั้นเราอย่ามาทุกข์ในวันศุกร์เนาะ ให้สุขสมชื่อกับวันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวทัก ผู้ที่เข้าซูมก่อนนะจ๊ะ กลัวคุยเพลินและลืมทัก อืม คุณบุญจันทร์แก้วชมพูจ้า จากนครหลวงห้านะ คุณวันพิมพ์ คีตพันธ์สังวรจ้ะ คุณปราณีสุขวารี คุณสิริพรจ้ะ คุณ ผาดีโอเรกอน พี่เลอศักดิ์จ้ะ คุณเยาวณีลองคำจ้า คุณเสริมศรีพัดประพงศ์ คุณแม่มะเฟือง คุณโชติกาจ้ะ อาจารย์จะอ้อนสนอเมือง คุณเฉลยศรีพันเพ็งจ้ะ คุณชัชยาสุข วัฒนาวิทย์ อาจารย์ธเนศสนอเมืองจ้ะ คุณลำพึงเจิมพานิช คุณอรุณีมินตาไพศิษฐ์ คุณนิธิมา คุณนงลักษณ์วงรัตนานุกูลจ้ะ คุณพิมมาลี คุณสุทธิวรรณรัตนธรรมจ้า คุณไทยกรทรงเดชาไกรวุฒิ คุณออนอนงงามขำจ้ะ ให้ได้บุญเยอะๆกัน ทุกๆคนเลยนะจ๊ะ วันนี้เป็นวัน คล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนาะ เพราะท่านเกิดวันศุกร์ <laughs> ท่าน เคยบอกไปว่า ผู้เทศเกิดวันศุกร์ แรมหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีวอก บวชมาห้าสิบพรรษา ค้นคว้าธรรมะเรื่อยมา การออกธุดงค์ใจเป็นมรรคผลสงบสมาธิเป็นทางรู้ว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นปัญญา ที่ท่านเทศของท่านเนี่ยนะ ดวงธรรมที่ทำให้เป็นพุทธรัตนะผู้เทศรู้จัก เกือบห้าสิบปี ท่านบวชมาห้าสิบพรรษาแล้ว ก็แสดงว่าตอนที่ท่านพูดเรื่องนี้ท่านอายุ เจ็ดสิบสองนะ เพราะท่านออกบวชตอนอายุยี่สิบสองปีนะ โดยการค้นคว้าทางปฏิบัติ ดีที่สุดคือพระพุทธเจ้า ชั่วที่สุดคือมาร ผู้เทศมารู้ตัวเมื่อบวชแล้วว่า ต้นธาตุ อ๋อต้นธาตุ ให้จุติมาเกิด เพื่อปราบมาร ถ้ามารไม่แพ้ผู้เทศยอมตายอยู่วัดปากน้ำมารปล่อยสายมาปกครองมนุษย์ มนุษย์ตกเป็นบ่าวเป็นทาสของโลภะโทสะโมหะ มีแก่มีเจ็บมีตาย เช่นสงครามที่แล้วมาก็เกิดจาก โลภะ คือความโลภเป็นเหตุให้คนเจ็บคนตาย ลูกชายหญิงมีความหลงโมหะว่าตัวเก่งแล้วพ่อแม่ว่าไม่ได้มีโทสะโมโหโต้เถียงไม่กลัวเกรง ที่เป็นเช่นนี้เพราะนายโลภะโทสะโมหะเขาปกครอง เขาสั่งให้ทำเช่นนั้น เอาบ้านเมืองมาล่อเอาความเจ็บตายมาให้ปราบมารเหล่านี้เสียได้มนุษย์จะได้อยู่เป็นสุข เจ้าตัวมารเหมือนผีเที่ยวสิงบังคับให้เป็นไปตามคำสั่งของเขา เราต้องเข้าวิชาธรรมกายจึงรู้เป็นหมดเพราะธาตุธรรมไม่เหมือนกัน ท่านว่าของท่านอย่างนี้นะ ก็คือ ต้นเหตุของความทุกข์ทรมานของมนุษย์ ก็มาจาก พญามารนี่แหละ ทุกข์กายก็ดี ทุกข์ใจก็ดี จะทุกข์อะไรก็แล้วแต่นี่นะ ก็ มาจาก มารนี่แหละ ท่านก็เลย แต่ท่านมารู้ว่าตอนบวชเนาะ ว่าท่านมีหน้าที่ทำอะไรเนี่ย ก็ไม่รู้เพราะเหตุนี้หรือเปล่าท่านเลยจงใจมาเกิดวันศุกร์เนาะ <laughs> ก็ตั้งใจมาปราบทุกข์เนี่ย มาปราบ ต้นเหตุของความทุกข์ทรมานนะ คราวนี้ คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรเนาะ เพราะสิ่งที่ท่านทำเนี่ย คนปกติ เขามองไม่เห็นนะ คือเขามองไม่เห็นว่าท่านทำอะไร เห็นท่านนั่ง อย่างเดียว นั่งทำภาวนาอย่างเดียว เอ๊ะแล้วท่านทำอะไรเขาไม่รู้ เพราะงานของท่านเป็นงานเกี่ยวกับ การไปแก้ไขความคิดของมนุษย์เนาะ ความคิดของมนุษย์เนี่ย คือมนุษย์ มีเห็นจำคิดรู้เนาะ และมันมีอะไรบางอย่างมันบังคับเห็นจำคิดรู้ของมนุษย์เนี่ย ให้มันเพี้ยนไป ให้ เห็นผิดจำผิดคิดผิดพูดผิด ให้ให้เห็นผิดจำผิดคิดผิดรู้ผิด แล้วก็ พอเห็นจำคิดรู้มันผิดมันก็พูดผิด ไปทำผิดทำชั่ว แล้วมันก็จะมีวิบาก รองรับ ท่านต้องไปแก้ไขตรงนี้แก้ไขตรงนี้ คนเลยมองไม่ค่อยออก ไม่ใช่มองไม่ค่อยออกอะมองไม่ออกเลย ว่า ท่านทำอะไร ท่านทำอะไร แค่ทำเรื่องนี้นะ ก็โอ้โห แทบไม่มีเวลาพักผ่อนเลย ท่านรับแขกแค่วันละชั่วโมงเดียวนะ แล้วก็ลงเทศแค่อาทิตย์ละครั้ง คือวันพฤหัส นอกนั้นก็ คลุกอยู่แต่ในโรงงานทำวิชาเนี่ยทำแต่เรื่องเนี้ย คลุกเนี่ย กำจัดเหตุในเหตุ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 ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาในโลกมนุษย์มีจำกัด ท่านถูกเขา ถูกมาร วางผังไว้ว่าให้ละสังขารตอนอายุเจ็ดสิบห้า ท่านก็เลยเอาภารกิจนี้เป็นหลัก การขยายของท่าน จึงทำได้ไม่เต็มที่เพราะทุ่มเวลาไปกับการ กำจัดเหตุในเหตุเหตุในเหตุเนี่ย จึงต้องมีหมู่คณะของคุณครูไม่ใหญ่ หลวงพ่อธรรมชโยเนี่ย กับหมู่คณะ เอาสิ่งที่ท่านค้นพบเนี่ย มาขยาย ให้ชาวโลกรับรู้ โดยผ่านคุณยายนะผ่านคุณยายคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเนี่ย ผ่านท่าน แล้วก็ท่านก็เอามาขยายเนี่ย เพราะ หลวงพ่อเราเนี่ยท่านมีหน้าที่ขยาย หน้าที่ของท่านเลยแหละ ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เพราะหน้าที่ท่านขยายนี่แหละท่านจึงมีโปรเจกต์เยอะแยะไปหมดเลย สารพัดโปรเจกต์ ทุกโปรเจกต์ ก็เป็นไปเพื่อ การขยายวิชาธรรมกายทั้งสิ้น เป็นอันเป็นการเอาความรู้ที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่ค้นพบเนี่ย เอามาขยาย ให้ชาวโลกรับรู้เนี่ย รู้ตามกำลังบุญตามกำลังสติปัญญา ถ้ารู้นิดหน่อยก็บางคนบุญยังไม่เยอะก็รู้ระดับหนึ่ง บุญมากขึ้นก็ รู้อีกระดับหนึ่งเนี่ย ถ้าบุญเยอะขึ้นมาหน่อยก็รู้มากขึ้น เหมือนที่อยู่ในห้องเนี้ยเหมือนที่อยู่ในห้องเนี้ย บุญเยอะ ได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่ อืม ถ้าพูดให้คนอื่นฟังเขา เขาจะ เขาจะใช้ความเชื่อเยอะ เขาใช้ความเชื่อเยอะ เยอะจนเหลือน่ะเลยเรียกว่าเหลือเชื่อ <laughs> เพราะใช้ความเชื่อเยอะเกินไป เลยเหลือเชื่อเลย <laughs> เป็นอย่างนั้นเนี่ย อ่าอีกไม่กี่วันก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วยกายมนุษย์ของท่านใช่ไหมจ๊ะ วันที่สิบตุลาเพราะงั้นวันที่สิบตุลาเราไม่มีไลฟ์นะ ตรงกับวันจันทร์นะจะไปไลฟ์ทีก็คือวันอังคารที่สิบเอ็ดนะจ๊ะนะบอกไว้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเรามาตรึกและลึกนึกถึง หลวงปู่กันดีกว่า นึกถึงท่านแล้ว สบายใจ นึกถึงท่านได้มีความสุขนะจ๊ะ สมกับที่วันนี้เป็นวัน ศุกร์ <laughs> ไม่ใช่วันทุกข์เนาะเอาละขยับเนื้อขยับตัวให้ดีจ้ะ